โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านด้วยละกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ากล้องมันปิดอีกแล้ว Construction อัปเดตใหม่ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับผม Construction อัปเดตอันนี้ไม่ฟรีนะบอกไว้ก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ฟรีนะบอกไว้ก่อน อัปเดตเป็นอ่าตัว งานนะครับผมเป็นเครื่องบินอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอของเขาดีกว่า อ่ะเดี๋ยวดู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 สักหน่อยดูสักหน่อยไป รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อ่ะ Construction Excavator เดี๋ยววันนี้พาไปดูโอ้มีงานขุดอุ้ย อุ้ย อ๋อทำเครื่องบินทำทำทำเขาเรียกว่าเป็นการทำ อ่าลานบินอะสนามบินอะเออท่านผู้ชม หอบังคับการบินนะครับเนี่ยเห็นไหม โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโห อ๋อมีสอง map ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราพากลับไป map นี้เอ้ยตรงนี้นี่ว่าหลังปั๊มนี่ว่า อ๋อหลังปั๊มเมืองบนอุ้ยมายกเอาเครื่องบินข้างล่างอุ้ยเฮลิคอปเตอร์ โอ้บอลลูน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชน จับชนครับผม เออเฮ้ยดีเว้ยมันก็มีด้วยกันสอง map แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเราเลือกได้เลยว่าเราจะเล่น map ไหนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เอาโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผมซื้อไว้แล้วล่ะ ราคาสองร้อยยี่สิบบาทเท่ากับ เจ ซี บี เลยคือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ฟรีนะครับนะไม่ฟรีไม่ฟรี อ่างานอ๋อที่เป็นโครงการถนนหมู่บ้านที่เขาอัปเดตมาอันนั้นฟรีครับแต่อันนี้ไม่ฟรีครับท่านผู้ชม อ่าไม่ฟรีอันนี้อันนี้หนึ่งเซตอ่าซื้อเป็นเซตอ่าอันนี้ เจ ซี บี เนี่ยเห็นไหม อ่าโอเคเราเจอกันในเกมครับตัดอ่าโอเคครับถ้าหน้านี้นะหน้านี้นะถ้าเราเข้าตอนเวลากลางคืนนะท่านผู้ชมถ้าถ้าถ้าเราเข้าตอนเวลากลางคืนอ่ะ มันจะอ่า เป็นกลางคืนครับแต่ว่าถ้าเราเข้าเวลากลางวันมันจะเป็นกลางวันนะอ่า ถ้าไม่อ่าเดี๋ยวเรากลับไปแบบเดิมนะท่านผู้ชม <laughs> ไปที่เดิมครับผมแม่มาเล่น map อีก map นี้ไม่ได้แหมไม่ได้ได้แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมก็อาจจะทำไม่เสร็จหรอกอาจจะ แวะมาฉบเฉี่ยวกันบ้างนะครับผม นะเดี๋ยวอาจจะแวะมาแวะไปแวะกลับนะครับที่กองรับนะ โอเคครับอ่าก็เหมือนเดิมครับตอนนี้เราอยู่อ่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่าคือตอนนี้ผมอยู่น่าจะอยู่งานเอ่อสวนสัตว์เนาะ ปรับปรุงสวนสัตว์ เดี๋ยวดูก่อนนะอ่านี่ใช่ป่ะโอ้โหใช่เลยถ้าเขาโอ้โหราคาเป็นล้านเลยว่ะ คือต้องซื้อนะท่านผู้ชมมันถึงจะมีนะครับสำหรับงานนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูไป คือคือเราต้องซื้อครับมันถึงจะงานถึงจะเพิ่มมาเนาะ <laughs> ถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่เพิ่มนะครับผม โหแย่จัดอันนี้อันนี้คือถามว่าแย่ไหมมันก็ มันก็แล้วแต่เขาอะ แต่ว่างานงานตัวเนี้ยที่ที่เพิ่มมาตรงบริเวณอ่าตรงเนี้ย ฟรีนะครับเนี่ยฟรีเนี้ยเนี่ยเห็นไหมงานตัวเนี้ยฟรีเพิ่มมาฟรีนะ ไม่ไม่ได้ขายนะครับเนี่ยเพิ่มมาฟรีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยฟรีแต่งานเนี้ยงานเดียวนะมีงานเดียวนะราคาสองร้อยนะเนี่ยเสียเงิน เสียเงิน โอ้สุดจ้าดสุดจ้าด ถามว่าคุ้มไหมผมตอบเลยว่า ไม่คุ้มครับท่านผู้ชมไม่คุ้มไม่คุ้ม คือ อ่ะถ้าคนแบบว่าอยากทำงานใหม่ๆอ่ะอ่าอยากทำงานใหม่ๆอยากมาเที่ยวที่ข้างบนอย่างนี้เนี่ยอ๋อแต่เออว่ะตอนแรกมันก็เป็นแผนที่แบบนี้อ๋อหรือว่าเขาคิดออกแบบไว้แล้วว่าเขาจะขายเป็น DLC อืม คิดไว้แล้วเหรอ คิดไว้แล้วงั้นเหรอ คิดไว้แล้วงั้นเหรอเอาเว้ยผมมาผิดทางเฉยเลยว่ะไอ้บ้าเอ้ย แล้วแผนที่มันมึนอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมไม่ให้แซงไม่ให้แซงบอกไว้ก่อน โอเค หักโค้ง อ๋อตอนแรกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโอเค นี่ไง ตอนแรกมันเป็นซากปรักหักพังอ๋อ อ๋อผมเคยมาพามาดูแล้วตอนแรกมันเป็นซากปรักหักพังนี่ไงท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลองรับงานดูก่อนนะ อ๋อนี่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 มันเป็นถนนแบบนี้ไง อ๋อมันเป็นโล่งๆนะครับผม อ่าเรากำลังก็ คือเราจะทำพื้นที่โล่งๆนี้ให้เป็นแบบว่า พื้นที่ที่เจริญนะครับผม <laughs> นี่เลย พื้นที่ที่เจริญเจริญ โอเคครับผม DLC ของเราก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะ ถ่ายภาพก่อนที่เราจะสร้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนและหลังมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนี่ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยกดนี่ครับแล้วก็เฮ้ยมีสองงานเหรอไม่ใช่เอ้าเฮ้ยงานหายเอ้า อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อ โอเคโอเคอ๋อรู้เรื่องรู้เรื่อง โอเคครับผมเดี๋ยวเรารับงานกันเลยงานนี้มีราคาทั้งหมดหุย เฮ้ยอุ้ย อุ้ยดูดิสองล้าน มีอะไรกันบ้างเนี่ยมีเอามาเกรดเขี่ยทางก่อนแล้วก็มี อ่าบดถนนแล้วก็มีขุดอ่าโหโหโห หลักๆคือผมคิดว่าน่าจะทำทางอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหอ๋อหลักๆคือทำทางนะครับ โอ้โห ที่แต่ราคางานเนี่ย คือมันจะสูงกว่างานฟรีนะท่านผู้ชม ราคางานจะสูงมากครับท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวรับไป ราคางานสูงมากบอกไว้ก่อน อ่านี่ไงโอเค แม่ อุ้ยหญ้าหญ้าขึ้นเต็มเลยว่ะ โอ้โหคือตอนแรกเห็นเป็น DLC เอ้ยเห็นเป็นภาพ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นภาพเปิดตัวเหมือนจะไอ้นี่นะ ผมมองว่าทำมันทำมันให้ทำมาไกลๆนี่แน่นอนเลย เห็นเป็นภาพ อ่าภาพเปิดตัวเนาะ ผมนึกว่าให้ขุดดินบนหญ้าโอ้โหที่ที่ไหนได้มันไม่ให้ขุด นึกว่าเปลี่ยนงานให้ขุดดินบนหญ้าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา เจ ซี บี มานะครับไม่งั้นก็แคทนะครับผมโอเคสวัสดีครับพี่เฮ้ยหน้าใหม่ด้วยนะ
Hey, nice to meet you. My name is Andrew.
เฮ้ย เฮ้ยมันถามชื่อเราด้วยวะ อ๋อมันเพิ่มไอ้นี้ปะมันเพิ่มโอ้โหไม่เพิ่มเลยเหรอวะเฮ้ยนี่ไงนี่โอ้ DLC นี่ไงเออมันเขียนว่า DLC นี่ไงท่านผู้ชมเนี่ย อ๋อ โอ้มีกี่งานวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ DLC ก็เหมือนในเนี่ย เหมือนไอ้สี่คนที่มาจ้างเราน่ะอ๋อแต่ว่าอันนี้มันจะเพิ่มเป็น DLC มาโอเคเออถือว่าเรื่องที่ดีนะครับผม โอ้ทำถนนสองครั้งเลยเหรอโอ้โหโหดเกินลูกพี่ โอเคเดี๋ยวเราอ๋อน่าจะเคลียร์ครับผม clearing โอเคไม่เป็นไรนะครับผม ไหนแล้วไหนไหนเราก็ซื้อมาละอ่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 ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ โอ้โหมีร่มให้เรานอนด้วยเฮ้ยโอ้โหทำไมโดมมาวางอะไรตรงกลางถนนเลยวะเนี่ย อ่ะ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 เดี๋ยวจอดให้โอ้เดี๋ยวจอดให้ก็ได้ นะจอดให้ดูก็ได้ แม่ตอนแรกว่าจะไปทำงานแบบนั้นไม่ได้ครับผมลืมไปว่าวันนี้มี DLC มา ต้องมาถ่ายรีวิวนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวไปเอา เอาแคทมานะครับผม เอ๊ะแคทเดี๋ยวผมรู้สึกว่าจะ ออกสองคันดีเปล่า ออกไปดีไหมท่านผู้ชมสองคัน ดีเปล่า เครื่องบิน นะครับ แคทอยู่ไหนวะแคทอยู่นี่เลยเนี่ยโอ้โห งานนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะ บ้าจริงๆเลยเชียว งานนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมแม่ต้องได้ไปรับตัวแคทไปก่อนนะครับผม งานนี้เพิ่งได้สิบเปอร์เซ็นต์เอง เดี๋ยวรับแคทก่อนละกันขออนุญาตรับแคทหน่อยละกัน เดี๋ยวไปรับแคทก่อนละกัน นะครับผมก็ เดี๋ยวต้องเอาทั้งแคทเอาทั้ง เจ ซี บี เนาะ ก็ห่างกันเป็นเดือนเหมือนกันนะถ้าที่มี DLC ออกมาเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเอาแคทขึ้นเทรลเลอร์กันเลยย้ายไปค่อนข้างที่จะไกลครับทุกผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม ไกลจัดเลยนะเนี่ย โอ้ งานก็ยังไม่เสร็จย้ายอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดินโอ้ยเปลี่ยนกล้องก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ยเออ งงชิบหายเลย ทำไมตัวเดินตัวนี้เล็กจังวะ ตัวเดิน เจ ซี บี อย่างใหญ่เลยตัวนี้เล็กจัดเลยนะ บงกีก็ใหญ่ใหญ่โอ้โหจอดแบบนี้ไม่ได้เลยท่านผู้ชม ต้องแบบนี้อย่างเดียวอ่ะ <laughs> จอดไม่ได้เลยครับผม โอเคครับผมก็ไปรับงาน DLC แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไปครับผม อ่ะ โหไกลชิบหายเลยผมคงไม่วิ่งเอาอะท่านผู้ชมขออนุญาตว้าไปที่ใกล้ๆแล้วกันเด้อ แม่งไกลชิบหายเลยปะโถเอ้ย ใครจะวิ่งก็วิ่งอะ ผมคนนึงอะไม่เอาอะ ไกลจ้า จะบอกได้เลยว่าไกลมากๆครับผม เอาละ เอ๊ะอนาคตจะมี DLC ตรงไหนอีกนะ DLC ตรงไหนอีกนะ โอ้เราได้กลับมาทำงานเมืองบนอีกแล้วอ่ะ โอ้แม่ว่ากะจะไปทำงานแมปนู้นสักหน่อย คือมันจะมีสองแมปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าเราซื้อเราเราจะได้สองแมปเลย อนาคตผมอยากให้มีแมปใหม่มามานะว่าปะแต่ผมมองว่าก็ อาจจะอีกนานอยู่นะครับ คือ DLC ในในในเกมนี้ผมจะซื้อทุกอันเลยท่านผู้ชมราคาจะขนาดไหนผมก็จะซื้อนะครับผมเพราะว่าราคามันก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะผมมองว่านะ อ่าราคาไม่แรงในที่นี้ก็คือแบบว่ามันไม่ได้แรงแบบเบ้อวังจนแบบราคาแบบห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ เมื่อเหมือนไม่เหมือนไอ้เทนซิมเมอร์ไอ้นั่นจะเจ็ดร้อยสิบเก้าบาทคือผมโอ้โหออกมา DLC อันไหนคือแบบร้องทุกอันอะแพงมากๆ ให้แบบขยันออกเลยนะ ขุดหญ้าได้ปะเนี่ย แม่ผมก็นึกว่าจะขุดดินบนหญ้าได้ขุดไม่ได้นะครับ เนี่ยที่เห็นมันออกเอ่อภาพมาน่ะมันขุดได้เลยนะครับแบบเนี้ยแต่ออกมาจริงๆก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็นึกว่าจะขุดได้แหมที่ไหนก็เหมือนเดิมนะครับ ไอ้แคทยังยกล้อได้อยู่ป่ะเนี่ย ยกไม่ได้แล้ว คือแคทมันช้าก็จริงครับแต่ว่ามันทำได้เรื่อยๆครับท่านผู้ชม มันไม่เหมือนรถเอ่อ มันไม่เหมือนไอ้ที่เป็นรถไอ้นั่นอ่ะ รถไอ้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาดันออกข้างดันออกข้างนอกอย่าไปดันเข้าใน ดันออกข้างนอกดีกว่า นู่นแหละต้องไปเริ่มจากนู่นโอ้โหคือแบบมาทำงานเมืองบนก็แดดร้อนมากท่านผู้ชม แดดร้อนจัดๆเลย ดีนะที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้านะครับผม นะก็ค่อยว่ากัน ขอตัวไปกินโค้กกินข้าวก่อน พักทงพักเที่ยงนะครับผมไป เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโห แดดแดดจ้า